สวัสดีครับปันครับ
สวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการมูมนตารายการที่ว่ากันด้วยเรื่องของปาฏิหาริย์การบูชาและก็ความศรัทธาต่างๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีมาให้ชมกันสามช่วงเต็มๆครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะเนอะความเชื่อความศรัทธานะคะมีมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันค่ะคุณปัน
อืม ครับ
และที่สำคัญเลยมันยังมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวที่ยังให้เราไปค้นหาคำตอบนะคะสำหรับวันนี้นิกพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อืม และที่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถ้ำพระอรหันต์เถรานาคาธิบดีครับ
ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของสายมูถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนี่จะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่าอะไรที่เป็นความพิเศษของวัดนี้
อ่าไป
ค่ะกับช่วงมนตราพาชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและที่นี้นะคะก็คือถ้ำพระอรหันตเถรานาคาธิบดีนะคะ จุดแรกจุดไฮไลท์สำคัญนะคะ ซึ่งจะมีท้าวจตุโลกบาลนะคะ ทั้งสี่ทิศอยู่ด้วยกันทิศแรกนะคะ เราจะไปไหว้กันก็คือทิศเหนือนั่นเองค่ะ สำหรับทิศแรกนะคะท่านผู้ชมคะนิกจะพาทุกท่านนะคะ มากราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทางด้านทิศเหนือนะคะ ท่านเป็นผู้พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้ผีปีศาจ
ครับ
ประทานพรในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะ
นิกกี้สังเกตไหมครับว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นเลย
อ๋อปกติเราจะเห็นท่านยืนอย่างนี้
เออใช่ปกติจะเป็นอย่างนี้
อ่าถือกระบองใหญ่ๆค่ะแล้วเราได้ไงเอ่ย
ครับ รู้ไหมครับทำไมทำไมท่านถึงแบบว่ามีกายที่งดงามแบบนี้อ่าเพราะว่า
อืมอันนี้ไม่ทราบ
คืออย่างนี้ โลกเนี่ยมันเป็นสมัยใหม่ไปละ
ค่ะ
ครับมันมีความ modern คนวัยรุ่นหนุ่มสาวเข้ามาสักการะมากขึ้น
อ๋อ
เขาก็ต้องออกแบบให้มันมีความล้อไปกับโลกสมัยใหม่มากขึ้น
อ๋อมีความอ่อนช้อยมากขึ้น
ใช่มีความสวยงามมีอะไรอย่างนั้นแค่นั้นเองครับเป็นเรื่องของความสวยงาม
อืม
มาถึงท่านท้าววิรุณหกราชนะครับหรือว่าอธิบดีแห่งครุฑทั้งหลายนะครับท่านมักจะปกครองในด้านทิศใต้นะครับผมให้เทคนิคง่ายๆว่าอยากจะจำยังไงคือหกนาฬิกาหกนาฬิกาหอกอใช่ไหมครับก็จะเป็นทิศใต้อ่าอย่างนี้ท่านเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการเสริมอำนาจบารมี
อืมค่ะ
อำนาจบารมีคือยังไงตำรวจทหารข้าราชการพวกนี้อยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะ
ค่ะ เรื่องการงานอืม
ต้องต้องเขาเรียกสักการะท่านเป็นเรื่องเป็นราว
เรียกได้ว่าเป็นเทพที่มีกำลังฤทธิ์ในเรื่องของการงาน
ใช่ใช่เสริมอำนาจบารมีเป็นหลักครับ
ค่ะ
สังเกตท่านวิรุณหกราชได้จากตีศูนย์ที่ท่านถืออยู่นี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 ่
ค่ะ
แล้วก็มีงูอยู่ด้านซ้ายด้วยนะครับมาถึงเทพองค์ถัดมานะครับท้าวถตรัฐราชนะครับผู้ปกครองในทิศตะวันออก
ค่ะ อืม
ผมมีเทคนิคการจำนิดนึง
เห็นไหม
ถตรัฐราชเนี่ยไม่มีไม่มีสระ
เอาใหม่สิ พูดได้เหมือนเดิมไหม
ถตรัฐราชเนี่ยไม่มีวรรณยุกต์ข้างบนอ่ะไม่มีสระข้างบนข้างล่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วคำว่าออกก็ไม่มีข้างบนข้างล่างเหมือนกันเราก็เลยจำได้ว่าท้าวถตรัฐราชก็จะมากับตะวันออกอ่านี่เป็นเทคนิคการจำนะครับ
ค่ะ อ่า
ท่านจะประทานพรในเรื่องของการแบบงานที่มันต้องใช้รูปลักษณ์ภายนอกเป็นหลักกันเอง
อย่างเช่น
ดารานักแสดงอะไรก็ตามวงการบันเทิงสังเกตสิครับสังเกตท่านจะถือพินไว้อ่านักดนตรีนักแสดงอะไรก็ตามที่มันเป็นศิลปะเป็น
วงการบันเทิง อืม
art art อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับเป็นศาสตร์ในเรื่องของสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงการบันเทิงเสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยมอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลย
อืมค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะนิกพาท่านผู้ชมมาถึงที่สุดท้ายคือทิศตะวันตกนะคะท้าวที่ปกครองทิศตะวันตกก็คือท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองนะคะนาคทั้งหลายทั้งหมดนะคะประทานพรในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอ่ะและที่สำคัญ
อืม
สายมูที่เกี่ยวข้องกับการขายที่ดินเอ่ยอสังหาริมทรัพย์เอ่ยห้ามพลาดนะคะเพราะว่าท่านจะเด่นดังเรื่องนี้และประทานพรกับเรื่องนี้เน้นๆเลยค่ะ
อืม ครับหลักๆก็จะเป็นทรัพย์ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ
ทรัพย์สินใหญ่ๆอ่ะแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินอสังหาได้ทุกอย่าง
ใช่อสังหาที่ดุงที่ดินใครต้องการขายนะคะมาตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ติดป้ายขายบ้านขายที่ดินมาแล้วขายไม่ออกสักทีเนาะผมแนะนำให้มาขอพรท่านวิรุณปักโขดูนะครับแล้วท่านจะประทานพรให้ท่านขายได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
หลังจากเราสักการะองค์จตุโลกบาลทั้งสี่มาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาจบกันที่ไหว้ขอพรสักการะ
ใช่แล้วค่ะ
หลวงพ่อโตแล้วก็หลวงพ่อผินวัดบัวขวัญคือ่เราทั้งทางพราหมณ์
หลวงพ่อผินใช ค่ะ และทางพุทธเรียกว่าครบ
ทางพุทธเพื่อเสริมเสริมสิริมงคลให้ครบทุกด้านครับ
ครบเลยวันนี้นะคะอิ่มบุญอิ่มใจกลับบ้านกันอย่างแบบโอ้โหสิริมงคลเต็มตัวเลยค่ะวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะของเราทั้งสองคนนะคะเราไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะสำหรับมนตราพาชมในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้พาทุกท่านสายมูทั้งหลายนะคะ เต็มอิ่มกับการไหว้พระขอพรโอ้โห
อืมอืม
ในเรื่องของโชคลาภวาสนา
จัดเต็ม
เรียกว่าจัดเต็มในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องรางของขลังครับ
อืม อ่า
ในช่วงต่อไปกับศาสตร์มนตราครับ